สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ แปด มีนาคม ก็พามาเดินชมไม้สวยๆเนาะที่อยู่นอกตู้ ตอนนี้สีสันเริ่มเนี่ยค่ะ กลับมาสดใส เหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ละต้นก็กำลังเริ่มผลิใบเนาะ เริ่มเป็นกอเป็นหน่อ นะคะ ในส่วนนี้ก็น้องมีชื่อว่าเขื่อนสิริกิติ์นะคะ แม่ค้า นะคะ มีแบ่งปันอยู่ ใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นโตนะคะ ว่า หน้าตาเป็นยังไง เขาก็จะมีสีสวยๆเนี่ยค่ะ ลักษณะทรงใบ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ น้องมีความสวยเอกลักษณ์นะคะ ของต้นของเขาก็เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ยังคงเป็น อี พี แบ่งปันลูกไม้นะคะ ในราคาเบาๆเหมือนเดิมเนาะ สามสิบห้า บาทนะคะ สามกระถางร้อย แม่ค้ายังคงให้พ่อค้าทำการคัดเลือก หน้าไม้เพื่อมาแบ่งปันให้กับคุณลูกค้าอยู่ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ากำแพงแสนเนาะ ความสวยก็กำลังเริ่มมานะคะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ดกๆหนาๆนี่เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงเนาะ ก่อนการไปแบ่งลูกไม้ก็เช่นเคยนะคะ กรณีการจัดส่งแม่ค้าขอแจ้งเรื่องการจัดส่งเนาะ กรณีโอนนะคะ กี่กระถางก็ห้าสิบบาท กรณีเก็บเงินปลายทาง กี่กระถางก็เจ็ดสิบบาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มนะคะ ก็ถัวเฉลี่ยกันไปนะคะ แม่ค้าก็ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันทั้งสองฝ่าย นี่ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ที่แม่ค้าทำการเลี้ยงนอกตู้เนาะ สีเขาก็จะเข้มๆแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูลูกไม้ในราคา สามสิบห้า บาทกันเลยค่ะ สำหรับลูกไม้นะคะ กระถางละ สามสิบห้า บาท กระถางที่หนึ่งใน อี พี นี้ รบกวนคุณลูกค้าแคปรูปที่เห็นป้ายหมายเลขเนาะ แล้วก็แจ้งมายังพ่อค้านะคะ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ ระหว่างคนขายและก็คนซื้อนะคะ เราจัดส่งทั้งกระถางครอบแก้วลงกล่องกระดาษจัดส่งโดยพี่ปนไทยนะคะ อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น อยู่เขตภาคอีสานนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่โซนเดียวกัน จะได้รับต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ในส่วนของอยู่โซนภาคเหนือ ภาคกลางหรือภาคใต้ รบกวนคุณลูกค้ารอ ต้นไม้ สองถึงสาม วัน กระถางนี้นะคะ หมายเลขสองจ้า ค่ะ กระถางนี้หมายเลขสามค่ะ ลูกไม้หมายเลขสี่จ้ะ ต้นไม่เล็กนะคะ ล้นล้นกระถางสี่กันแบบนี้เลยนะคะหนึ่งกระถางมีมากกว่าหนึ่งต้นเนาะเนื่องจากเป็นไม้เมล็ดนะคะอาจจะมีติดติดกันไปนะคะงอกมาแบบไหนเราก็จัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั้งแบบนั้นเลยไม่ได้ทำการแยกเด็กๆออกนะคะ หมายเลขสี่จ้ะลูกไม้หมายเลขห้าจ้าลักษณะทรงใบเฉดสีฟอร์มพุ่มนะคะความด่างความป้ายความเปิดเนาะพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยกระถางนี้หมายเลขหกค่ะ กระถางนี้หมายเลขเจ็ดค่ะ เรามาดูกันที่ลูกไม้หมายเลขแปดจ้ะ นะคะหน้าช่ำๆแบบนี้เลย อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบเก้าแล้วนะคะสำหรับการแบ่งปันบอนสีกระถางนี้หมายเลขที่เก้าจ้า สนใจกระถางไหนหมายเลขไหนนะคะรบกวนโทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้าเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์สำหรับลูกค้าใหม่ที่บังเอิญแวะเวียนมาเจอกันนะคะฝากกดติดตามช่องของอัญญาบอนสีไว้ด้วยนะคะเราจะมีแบ่งปันไม้สวยๆเป็นประจำนะคะลูกไม้หมายเลขเก้าจ้ากระถางนี้หมายเลขสิบจ้า ลูกไม้หมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ กระถางนี้เป็นหมายเลขที่สิบสองจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบสามจ้า ความด่างความป้ายนะคะความเปิด นะคะเฉดสีทรงใบลักษณะฟอร์มพุ่ม พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอถูกใจกระถางไหนหมายเลขไหนโทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้นะคะรบกวนแจ้งหมายเลขเนาะแล้วก็ อี พี ที่ลงในวันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ห้าสิบเก้า นะคะจะได้เข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่าย ลูกไม้หมายเลขที่สิบสามจ้าลูกไม้หมายเลขที่สิบสี่จ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบห้าจ้า ค่ะ กระถางนี้เป็นหมายเลขที่สิบหกจ้า ลูกไม้หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ หนึ่งกระถางมีมากกว่าหนึ่งต้นนะคะ ในแต่ละกระถางจะมีความด่างความป้ายนะคะ ความเปิดเปิดแตกต่างกันไปนะคะ ลูกไม้คือไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด เป็นไม้ที่ทางสวนนะคะ เพาะแล้วก็นำออกมาจำหน่ายเองค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ หมายเลขที่สิบเจ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบแปดค่ะ ค่ะ ใบล่างนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างคือใบเบี้ย ระหว่างการขนส่งอาจจะมีเหี่ยวเฉาช้ำน้ำนะคะ คุณลูกค้ารับต้นไม้แล้วไม่ต้องตกใจเนาะ สามารถดึงทิ้งไปได้เลย เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะคะ เขาทิ้งใบเก่า เดี๋ยวเขาก็ผลิใบใหม่ออกมานะคะ กลับมาสวยงามเช่นเคย กระถางนี้หมายเลขสิบเก้าจ้า นี่เลยค่ะ เฉดสีทรงใบนะคะ ความด่างความเปิดเนาะ แม่ค้าจะพยายามนำเสนอให้คุณลูกค้าได้เห็นอย่างละเอียดนะคะ กระถางที่ยี่สิบจ้ะ ค่ะ แบบนี้เลย ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้ว กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสามจ้า นะคะ หน้าสวยๆใบกลมๆน่ารักน่ารักนะคะ ลูกไม้หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่จ้ะ ค่ะ แต่ละต้นก็จะโตและก็แข็งแรงล้นล้นกระถางสี่กันไปแล้วนะคะ เป็นฟอร์มพุ่มๆแบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าจ้ะ นะคะ โทนเข้มๆแดงๆใบมันๆเงาๆแบบนี้เลย ค่ะ เป็นฟอร์มพุ่มๆนะคะ ใบดกหนา หมายเลขที่ยี่สิบห้าจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกจ้ะ สองสีสองสไตล์กันไปเลยนะคะสำหรับกระถางนี้ โทนนี้ก็จะเป็นโทนเขียวจุดนะคะ ออกชมพูเข้มๆเนาะ อีกต้นเขาก็จะเป็นสีชมพูหวานๆ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดจ้า ต้นเล็กๆเขาก็จะมีความเนี่ยค่ะ ด่างๆเปิดๆแบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ ก็จะเป็นสีหวานๆแบบนี้นะคะ แซมกับสีขาวๆเขียวๆเนาะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้า กระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางร้อยกันไปเลยนะคะ หมายเลขที่สามสิบ ฝากคุณลูกค้าดูจนจบคลิปเนาะ ก็จะได้ต้นไม้ที่สวยๆถูกใจ ลูกไม้หมายเลขที่สามสิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ กระถางที่สามสิบสองจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสามนะคะ ลักษณะทรงใบเขาจะแข็งๆนะคะ ก้านแข็งแรงใบแข็งแรงเนาะ โทนเขาก็จะออกสีสบายตานะคะ แบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสี่จ้า ลูกไม้นะคะ หมายเลขที่สามสิบห้าลูกไม้ก็คือไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดเนาะ ยังไม่มีชื่อนะคะ แต่ละต้นเขาก็จะมีเอกลักษณ์ความสวยงามแตกต่างกันไป ถึงจะเป็นฝักเดียวกันนะ พ่อแม่เดียวกัน ก็จะมีความแตกต่างกันเนาะ กระถางที่สามสิบหก หมายเลขที่สามสิบเจ็ดจ้า ความด่างความป้ายนะคะ มีให้คุณลูกค้าได้ทำการเลือกสรรเนาะ ชอบแบบไหนกระถางไหน โทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า ตอนอัดคลิปเป็นเสียงแม่ค้านะคะ แต่ตอนรับโทรศัพท์ก็จะเป็นเสียงคุณพ่อค้าไม่ต้องตกใจนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบแปดจ้ะ หมายเลขที่สามสิบเก้าจ้า หมายเลขที่สี่สิบจ้า หน้าไม้แบบนี้เลยนะคะ มีคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะ สอบถามจริงๆแล้วแม่ค้าก็ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ ก็แบ่งภารกิจแบ่งหน้าที่กันทำเนาะ เนื่องจากว่าแม่ค้าเอง ก็มีส่วนในการนะคะ คิดผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพื่อที่จะช่วยสร้างให้ชุมชนรอบข้างนะคะ มีรายได้เนาะ ตอนนี้แม่ค้าก็ทำในส่วนของมะพร้าวแก้ว ทำในส่วนของน้ำพริกปลาร้านะคะ แล้วก็ของที่มีออกตามฤดูกาลในโซนท้องถิ่น ค่ะ ก็แบ่งปันหน้าที่กันทำเนาะ หมายเลขที่สี่สิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดจ้า ลูกไม้หมายเลขที่สี่สิบสอง กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสามจ้ะ การค้าขายในยุคสมัยนี้นะคะ ก็จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะ เราอยู่ได้นะคะ คนรอบข้างอยู่ได้นะคะ แม่ค้าก็ เอ่อพยายามนะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ในหลายๆส่วนนะคะ มีงานทำกันเนาะ ในส่วนของบอนสีก็ยังคงนะคะ ทำออกมาใหม่เรื่อยๆ ก็จะมีมาช่วยพ่อค้าไลฟ์ แต่ในส่วนการรับออเดอร์ การแพ็ค การสรุปยอดนะคะ ก็มอบหมายให้กับคุณพ่อค้าเป็นคนดูแลนะคะ ลูกไม้หมายเลขที่สี่สิบสามจ้า หมายเลขที่สี่สิบสี่จ้า หวานๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม่เล็กนะคะ ฟอร์มก็ล้นๆกระถางสี่กันทุกกระถางเลยนะคะ หมายเลขที่สี่สิบห้าจ้า นะคะ ความด่างความเปอะ มีให้เลือกหลากหลายเนาะ เพื่อเป็นการเพิ่มนะคะ ความหลากหลายให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือก หมายเลขที่สี่สิบห้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบหกค่ะ นี่เลย ค่ะ มีความติดด่างแดงด่างเขียว กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเจ็ด ค่ะ สนใจกระถางไหนหมายเลขไหนนะคะ จดเบอร์หรือว่าแคปรูปนะคะ ที่ติดกับหมายเลขเนาะ แจ้งมาที่พ่อค้านะคะ เดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันที่ทางช่องแชทอีกครั้ง ลูกไม้หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบแปด หมายเลขที่สี่สิบเก้าจ้ะ หมายเลขที่ห้าสิบค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสามจ้ะ หน้าช้ำๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสี่ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าเก่าแล้วก็คุณลูกค้าใหม่ที่แวะเวียนนะคะ มาเจอกันหรือว่าแวะเวียนมารับชมทางช่องของอัญญาบอนสี ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ หากมีข้อสงสัย ประการใดเนาะยังไงก็ทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า นะคะ ในในหลายส่วนเราจะหาคำตอบให้หรือว่าทำการแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ หมายเลขที่ห้าสิบสี่จ้า ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบห้านะคะ กระถางที่ห้าสิบหกจ้า นะคะ สองสีสองสไตล์กันไปเลยนะคะ สีแดงๆเข้มๆก็มีเปิดปะปลายเนาะ ส่วนโทนนี้ก็จะเป็นออกสีเขียวๆนะคะ จุดแดงเนาะ ลูกไม้หมายเลขที่ห้าสิบหกจ้ะ ลูกไม้หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ กระถางนี้นะคะ หมายเลขที่ห้าสิบแปดจ้า แบบนี้เลย ต้นไม่เล็กเลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเก้าจ้า หมายเลขที่หกสิบ นะคะ หมายเลขที่หกสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่หกสิบสองจ้า นะคะ สองสีสองสไตล์เลยนะคะ ใบนี้ก็จะใบกลมๆน่ารักน่ารักนะคะ ลูกไม้หมายเลขที่หกสิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสาม ค่ะ ลักษณะหน้าไม้เนาะเฉดสีทรงใบนะคะ ตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลย กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสี่จ้า หมายเลขที่หกสิบห้าค่ะ หมายเลขที่หกสิบหกจ้า ลูกไม้หมายเลขที่หกสิบเจ็ด กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบแปดจ้ะ หมายเลขที่หกสิบเก้าจ้ะ อี พี นี้นะคะลงให้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองกระถางหมายเลขที่เจ็ดสิบจ้า ในส่วนของกระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ สีหวานหวาน ปลายปลายเปิดเปิดแบบนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดจ้ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอปิดท้ายกันที่หมายเลขที่เจ็ดสิบสองชอบกระถางไหนรักกระถางไหนสนใจกระถางไหนก็โทรมาแจ้งที่เบอร์พ่อค้าได้เลยทางอัญญาบอนสีก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะในหลายๆท่านเนาะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะที่ให้ความเอ็นดูกับอัญญาบอนสีหากผิดพลาดประการใดก็เช่นเคยนะคะขอน้อมรับแก้ไขเนาะแล้วก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนื่องจากว่าเป็นพ่อค้าใหม่แม่ค้าใหม่นะคะ ทำงานประจำมายี่สิบกว่าปีเนาะพาลูกสาวพาแม่กลับมาอยู่บ้านเกิดนะคะก็เลยหาอาชีพที่ตัวเองคิดว่าถนัดนะคะแล้วก็ชื่นชอบเนาะก็เลยมาเพาะพันธุ์จำหน่ายบอนสีเป็นอาชีพฝากสวนอัญญาบอนสีสวนเล็กๆอีกสักสวนหนึ่งนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณค่ะแล้วก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจ้ะ